สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราจะมารื้อเกมเก่าของเครื่อง PSP กันนั่นก็คือ SD Gundam G Generation Portable นะครับตลับนี้ก็เป็นแผ่นแท้ที่ผมซื้อสมัยยุค PSP แรก ๆ เหมือนกันนะฮะเพราะสมัยนั้นเนี่ยมันก็เล่นสายมืดได้ แต่ตอนนั้นรู้สึกยังไม่กล้าเสี่ยงสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกในตอนนั้นก็ตั้งใจว่าเอออยากอยากเก็บพวกซีรีส์ SD Gundam บ้างนะฮะโอเค นี่หน้าปกก็จะมี Zeta Wing นะครับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด อันนี้จำชื่อเต็มๆไม่ได้ น่าจะเป็น จี พี ศูนย์ สาม อะไรสักอย่างนะ อันนี้น่าจะเป็น God Freedom Turn A Destiny แล้วก็ New Gundam นะฮะ แล้วก็ปกด้านหลังนี่ครับ ก็จะเขียนว่ามีรวมฉาก movie เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ ฉากตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นงานย้อม อ่าพวกฉาก ซี จี เนี่ยจะเป็นงานย้อมของเกม พี สอง ด้วยในยุคนั้นนะครับ แล้วก็จะมี unit ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ส่วน character มีประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ภาคนี้เป็นภาคแรกของ PSP นะ ลืมบอกนะครับ โอเค ส่วนซีรีส์ที่มีมานะครับ ก็จะมีภาคแรกนะครับ หน่วย ศูนย์แปด Pocket Memory Senso มั้งอันนี้นะครับ แล้วก็ Stardust Memory นะครับ Zeta Double Zeta Char Counter Attack เอฟ เก้าสิบเอ็ด V Gundam G Gundam Gundam Wing Gundam X Turn A Seed แล้วก็ Seed Destiny นะครับ ถึงตอนนั้นรู้สึกใหม่สุดก็คือภาค Destiny นั่นแหละนะครับ โอเค นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมเก่าที่ชอบมากนะ ในยุคนั้นก็จะเล่นแบบโหเล่นแบบ <laughs> น่าจะหลายหลายร้อยชั่วโมงอยู่นะฮะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยระบบต่อสู้นะครับ ฉาก ซี จี ต่อสู้อ่ะก็จะไม่เหมือนกับเครื่องรุ่นอื่นๆเลยนะฮะ สมัยนั้นก็ยังเป็นสียังแบ่งสีเอานะฮะ ยังไม่เป็นแบบยุคปัจจุบันนะ ตัวฉากในเกมก็ยังเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตลับเกมกันบ้าง นี่นะฮะ ตลับเกมก็จะเป็น ยู เอ็ม ดี นะฮะสมัยนั้นก็โอ้โหแม่งเท่จังเลยเว้ยแผ่น เป็นคนที่ชอบสะสมพวกแผ่นอยู่แล้วด้วยไงนะฮะ นี่ฮะ ตลับก็รอยน้อยนะฮะรอยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าซื้อเองเล่นเองเนี่ยผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะงกของนะ ไม่ค่อยให้ใครยืมนะจำไม่ได้สมัยนั้นราคาเท่าไหร่นะฮะ สมัยนี้ก็ถ้าไปเจอพวกร้านโกดังมือสองในบ้านเราถ้าเจอเจอดีๆหน่อยก็แผ่นละหลักสิบหลักร้อยอ่ะนะฮะ อ่ะมาดูกันครับ เกมข้างในจะเป็นยังไงกันบ้าง โอเคฮะ เมื่อกี้ก็เป็นฉากเปิดตัวนะฮะ อ่ะ มาดูข้างในกันนะฮะ ก็น่าจะมี เซฟเก่าอยู่นะฮะ เซฟเก่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะฮะ สองพันสิบสอง กี่ปี สิบสอง ปีแล้วนะฮะ เพราะว่าสมัยนั้นก็เล่นเรื่อยๆอ่ะนะฮะ จนมันออกภาคใหม่ก็เปลี่ยนภาคไปเรื่อยนะฮะ โอ้ โหลดเล่นฉากไหนค้างไว้อยู่วะเนี่ย <laughs> แต่รู้สึกฉากนี้จะศัตรูเยอะสุดนะ ถ้าจะไม่ผิด โอ้ สมัยนั้นออก ออกรบได้สาม สามยาเหลือ สมัยนั้นมันยังเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงอยู่นะฮะ ถือว่าโบราณแล้วนะครับ ไอ้สีแดงฝ่ายเราสี สีน้ำเงิน ฝ่ายศัตรูสีแดงนะครับ มันน่าจะตั้งแต่ยุค แฟมิคอมแล้วหรือเปล่า น่าจะนะฮะ แต่ผมก็ไม่ทันเล่นนะ สมัยแฟมิคอมอ่ะ ผมมาทันเล่นเต็มๆก็เครื่อง เครื่องเพย์หนึ่ง ตอนสมัยซุปเปอร์ ซุปเปอร์ก็เคยเล่นครับ ดูเขาเล่นแล้วก็ลองเล่นเอง ตอนนั้นเล่นไม่รู้เรื่องเลย สมัยเครื่องซุปเปอร์แฟมิคอมอ่ะ อ่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราลองต่อสู้กันสักหน่อย อ๋อ แล้วมันมีสะสมโบนัสด้วยมั้งเนี่ย ถ้าเราสะสมเต็ม หกพัน มันก็จะได้อะไรเพิ่มมั้งนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู ฉากต่อสู้ อ่า นี่ Victory สอง วี สอง เดิน โจมตีนะฮะ สี่พัน หกพัน ไปเลยก็แล้วกันอ่ะโจมตีใครได้ก็อัดมันไปฮะ เรามาดูฉากต่อสู้ของยุคนั้นกันนะฮะ สมัยนั้นแบ่งฉากแบบตัวเล็กๆแบบนี้ <laughs> ยังไม่แบ่งแบบจอใครจอมันฮะ ยังไม่มีเสียงพูด อ่ะยังไม่อัดเสียงพูดนะฮะภาคภาคนี้ เอาตัวเราบ้างดีกว่า สมัยนั้นผมเล่นใคร น่าจะพวกพวกภาคซีดนั่นแหละ สมัยนั้นน่ะชอบอยู่ อัสรัน ทำไมเอาอัสรันมาขับยานวะเนี่ย อ๋อ เลเวลเก้าสิบเก้าฮะ อัสรัน เลเวลเก้าสิบเก้าไปแล้ว นี่ไง ชิน อ่ะ เอาชินเลยก็แล้วกันนะฮะ เอ้า โอ้โห สมัยนั้นยังออกยาน ออกยานแล้วยังตีไม่ได้ครับ อาคาสึกิ เนี่ย ออกจากยานแล้วต้องพักเบรกหนึ่งรอบก่อนนะ เอาอีซาร์มาขับ Infinity Justice <laughs> โอ้โห สมัยนั้น
坊や。
อ๋อ มีบท มีบทพูดตอนที่เนี่ย ตัวละครในฉากนั้นน่ะนะครับ เนื้อเรื่องหลักนะฮะ เนี่ย มีบทพูดบ้าง ไม่ได้เงียบเสมอ
私の夢は私のものにするんだわ。
ウペさんの夢？
そうさ。一生懸命になる坊やは浄化されたもの。夢なんだよ。私の。
迷惑です。
さあ、私の胸の中で眠りなさい。
お前たちは邪魔なんだよ。
<laughs> มีพูดกันอยู่นะฮะ ตัวหุ่นก็ยังดูป้อมๆอยู่นะ สคิปได้ไหม อ๋อได้นะฮะ โอเค นิวกันดั้มอามูโรลุยเลย ฟินฟันเนลไปเลยก็แล้วกัน อ่า เนี่ย ฟินฟันเนล สมัยนั้นเป็นยังไงมาดูกันฮะ <laughs> เป็นฉากแบบเรียบๆเลยนะ ไม่มีแอนิเมชันอลังการสักเท่าไหร่นะฮะ สมัยนั้น Dead Side Hell Custom นะฮะ อ๋อ มีบทพูดด้วย
死神様のお通りだ。
แสดงว่าถ้าเป็นท่า ท่าหลักของมันก็จะมีบทพูดบ้างนะฮะ เออ Strike Freedom ฮะ ลูนามาเรียนะฮะ ใช้อะไรดี ซุปเปอร์ดากูนไปเลยก็แล้วกัน จำไม่ได้ว่าภาคนี้มันมีท่าคู่ของคีระกับอัสลันหรือเปล่า มีปีกแสงด้วยนะฮะ เจ็ดหมื่นสาม เรียบร้อย เรามาดูอย่างอื่นกันบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะฮะ ว่าเราจะเลือก story ของภาคไหน อย่างบางภาคอ่ะ ผมก็ยังไม่เคยดูนะ ก็อาศัยเล่นเกมพวกนี้เนี่ย เนี่ยแหละ แล้วก็พอจะเดาเนื้อเรื่องได้บ้าง Operation Room นะฮะ เนี่ย ก็จะดูโบราณนิดนึงนะ Master กรุ๊ปหนึ่ง กรุ๊ปสอง เออ พอดูแบบนี้ก็งง งงไปเลยนะ เพราะว่ามันไม่เหมือนยุคปัจจุบันแล้วไง อะไรอะเบอร์หนึ่งคีระยามาโตะ ทำไมขับจิมวะเนี่ย <laughs> อัสลันขับ ขับบูเฟม โอ้มั่วสุดๆเลยว่ะสมัยนั้น ยูนิค อ๋อมียศอะไรด้วยเหรอ จำไม่ได้แล้วนะ หรือว่านักบินเนี่ยมียศมีอะไรด้วย เอ๊ะทำไมหุ่นเราดูน้อยจังวะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดู character กันนะฮะ มีคีระเก้าเก้า อัสลันเก้าเก้า ชินแปดสิบแปด ฮีโร่เก้าสิบ อามูโร่เจ็ดสิบห้า นะครับ คูวาโทโร บาจินะนะครับ อันนี้ไอ้ที่ว่าท่านชาในภาคเซตา เออ เจ็ดสิบสอง เรียกชื่อยาก เรเจ็ดสิบเจ็ด นี่ฮะ เนโอ แปดสิบหก นี่นะ อย่างที่บอกนะ สมัยนั้นคือเน้นภาคซีดเป็นหลักฮะ ยังไม่ค่อยรู้จักตัวละครของยุค ยู ซี สักเท่าไหร่นะ อันนี้ก็พวกรายชื่อหุ่นนะฮะ สมัยนั้นน่าจะยังไม่มีหุ่นแปลกๆนะ พวกหุ่น original แปลกๆ ยังไม่มี ยังไม่ค่อยมีมั้ง เนี่ยภาคซีดล่อไปต้องห้าสิบสามตัวนะฮะ Destiny ล่อไปเก้าสิบสองฮะ โอ้โห เอ็ม เอส วี สามสิบเก้า เอ็ม เอส เอ็กซ์ อ๋อเนี่ยยังขาดอยู่บ้างนะฮะ ยัง ยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้โหขาดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้มีภาคของฮาซาเวด้วยนะฮะ ก็เยอะอยู่นะ เออ เยอะ เยอะพอสมควรเลย ภาค เอฟ เก้าสิบ Crossbone ภาค Wing เอส Walk Seed Express X Express แล้วก็อื่นๆนะฮะ ไหนอื่น อื่นๆมีอะไรแปลกๆวะ ไซโคกันดั้มที่เป็นลูกเต๋าอันนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ ภาคปัจจุบันน่ะ หายไปเลยมั้ง จี พี ศูนย์ สี่ จี หมดยัง อันนี้จะเป็นพวกหุ่น original ละ อ๋อ นี่ไง เฟนิก โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันอีกนิดนึงนะฮะ น่าจะมี movie อ่า นี่ไง movie เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นฉากตั้งแต่สมัยเครื่องเพย์หนึ่งแล้วมั้ง น่าจะใช่ฮะ สมัยเพย์หนึ่งเลยอะ
どうする？コックピットだけを狙えるのか。
ฉากที่ฮามานสู้กับชา
うかつだな、シャア。
อืม เนี่ย ใช่ครับ เป็นมูวี่ตั้งแต่สมัยยุคเพย์หนึ่งฮะ
何？
これであの武器は使えまい。ハマン。
甘いな、シャア。これで終わりにするか続けるか。
そんな決定権がお前にあるのか。
口の利き方には気をつけてもらおう。シャア、私と来てくれれば。
ภาคซีดก็จะเป็นของ เพย์สอง นะฮะ เนี่ยฉากที่อัสลันสู้กับคีระบนเกาะ สมัยนั้นผมว่าฉากต่อสู้ของภาคภาคเนี่ยผมว่าสวยมากเลย แล้ว detail ของตัวหุ่นก็สวยด้วยนะฮะ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นแบบรอย รอย รอยถลอกของตัวหุ่นด้วย ดูแล้วแบบเพลินไปเลยนะฮะ แล้วก็ของ Destiny ภาค Seed Destiny รู้สึกจะเป็นของใหม่ฮะ มีฉากใหม่
なぜ君が、なぜ君がまた。逃れられない。それは自分。そして取り戻せない。それ。
が過去だからもう終わらせる。全て。そしてあるべき正しき姿へと戻るんだ。人は、世界は。でも違う。命は何か一つだ。だからその命は君だ。彼じゃない。
โอเคฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นของเก่าแต่ก็ โอเคอยู่แหละนะฮะ ถ้าในยุคนั้นก็ถือว่าเล่นแล้วก็เพลินนะฮะ แต่ถ้าเป็นยุคนี้ก็อาจจะเล่นแล้วก็อาจจะรู้สึกแบบขัดใจเล็กๆน้อยๆอ่ะนะฮะ เพราะว่าระบบบางอันมันก็ดู หายไปแล้วอ่ะนะฮะ มันไม่มีแล้วก็ดูแบบโบราณอ่ะนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมกันนะฮะ หากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
なんでこんなことを。また戦争がしたいのか。あんたたちは。